ตอนรุ่นได้ครับ
ช่องเก้าและ
รุ่นที่แล้ว ครับ
นั่นกันนัดใช่ไหม
ใช่
โอเค
กำลังงง
วันเวลาเลยนะ
ใช่รุ่นที่ไป
ติดตามชมได้ใน
งั้นเดี๋ยวจะได้
ช่องเก้า
สัมภาษณ์ของ
โกลเด้น
ครับผม
เวลา
ทีเดียวเลยเนาะหมดเลย
ครับ แล้วก็ยังมีทางไอช
เคยเคยไปกับวินแต่แต่ว่าจำ
ไอชนะไม่ได้ไม่
ไม่
ไม่เป็นไร
มันก็จะมี
ครับ
พี่อาร์ครับพี่อาร์ครับ
ครับผมวันนี้มาร่วมกิจกรรม Health กัน ก็เป็นกิจกรรมร่วมทำดีกับทีมงาน แต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่พวกเรา จาก พี อาร์ ของ อีกสิบหนุ่มมาแล้วก็มีคนที่มาเดินใน ก็มาช่วยกัน
ขยะนะครับขยะก็มากวาดใบไม้ใบไม้ที่มันแบบว่าหล่นมาตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยงามสะอาด แล้วก็มันจะมีเศษขยะเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย เต็มไปหมดเลยซึ่งซึ่ง ไม้กวาดไม่สามารถกวาดได้ก็ใช้มือคีบอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมก็ดีครับเป็นกิจกรรมที่ดีเพื่อสังคมครับ
แต่เช้าเลยวันนี้ปกติได้มีโอกาสได้ทำอะไรไหมคะ
ตอนนี้ผมอยากจะบอกตรงว่าผมนอนฝัน ทุกวันครับผมก็ดีครับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าได้ตื่นเช้าด้วยได้มารับโอโซนที่มันแบบว่าสดชื่นสดชื่นด้วยและอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใจกลางเมืองเป็นสนามหลวงใจกลางเมืองก็จริงแต่ว่า
อากาศดีอากาศดี
มากครับ เย็น
ก็รู้สึกยังไงว่ากลับมาช่วยทำความสะอาดแล้วตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
ดีครับซึ่งสนามหลวงเนี่ยแล้วก็วัดพระแก้ว แถวนี้นะครับทั้งหมดเลยก็เป็นหน้าเป็นตาของ แล้วก็ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะ ก็ ทำสะอาดไว้แหละ
รักษา
ใช่เป็นเจ้าบ้านก็ทำหน้าที่เจ้าบ้านที่สะอาดชาวต่างชาติมาจะได้เห็นโอ้โหสวยจังเลย Amazing Thailand
ถามถึงวันนี้ Men's Health เป็น เออวันนี้เราดูแล
ก็คงเป็นถ้าถามถึงเรื่องดูแลรักษาสุขภาพพวกเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำงานเยอะแต่ว่าถ้ามีเวลาว่างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าพวกเราใช้ร่างกายในแต่ละวันเยอะมากก็ต้องดูแลเขาให้ดี
ก็ออกกำลังกายครับ พยายามทำให้ได้มากที่สุด
ถึงวันนี้แฟนคลับ
แฟนคลับท่านน่ารักมากครับ ดูดูนี่ยังต่อแถวกันอยู่เลยยังต่อแถวกันอ่า
ครับผมก็เอ่อวันนี้ขอบคุณแฟนคลับพี่อาร์มขอบคุณแฟนคลับผมด้วยนะฮะที่มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็หวังว่าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้มาร่วมกันอีกนะครับเป็นอัปเดตกัน
ใช่ครับได้มาเจอกันด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าเขาเรียกอะไร วันนี้อาจจะทำได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเห็นในอนาคตมีการสานต่อวันนี้เราก็มาประชาสัมพันธ์แล้วกันครับว่าอ่าอยากให้ทุกคนรักษาความสะอาดนะครับไม่ว่าที่ไหนไม่ ไม่ว่า จะเป็นอะไรขยะเห็นขยะชิ้นหนึ่งก็เก็บกันคนละชิ้นแล้วกัน
ได้ครับ ก็เอ่อคือถ้าจริงๆเรื่องการแบบจะทำความดีหรือว่าจะอะไรเงี้ยไม่ไม่จำเป็นต้องรอมีโครงการหรือว่ารอมีกิจกรรมที่ต้องสร้างขึ้นมา มันเริ่มคิดง่ายๆเลยอยู่ที่ตัวเองก่อนว่าตัวเองอยากทำแล้วก็เห็นขยะอยู่ข้างหน้าก็ก้าวข้ามไปที่ก็เป็นสิ่งที่ง่ายมากก็อยากให้ทุกคนช่วยกันทำเพราะว่าบ้านเมืองเราเป็นบ้านเมืองท่องเที่ยวเนาะชาวต่างชาติเยอะมากเดี๋ยวนี้นะฮะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยก็อยากให้เป็นที่อย่างที่พี่อาร์มบอกเจ้าบ้านที่สุดแล้วก็เวลาคนเข้ามาเนี่ยก็จะได้กลับไปก็จะได้ไปบอกต่อว่าประเทศไทยเนี่ยถึงจะคนก็น่ารักทิ้งขยะ ทุกคนต้อนรับแล้วก็บ้านเมืองก็